<coughs> ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทยกับคนพม่า และชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ ก็วันนี้นะครับวันที่ 13 เมษายน ปี 2566 นะครับ มีพี่สาวท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปผมนะครับ พี่ทำเองเสียแต่ค่าเดินทางนะครับ เนาะ ก็พี่ทำเองเสียแต่ค่าเดินทางนะครับ อันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับพี่ที่เข้ามาอุตส่าห์เข้ามาคอมเมนต์นะครับ รบกวนพี่ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วยนะครับ เนาะเผื่อท่านอื่นเขาจะได้สนใจ เขาจะได้โทรหาพี่ว่าทำยังไงนะครับเนาะถ้าพี่มีน้ำใจอีกสักนิดนึงนะครับ พี่ทิ้งเบอร์พี่ไว้เลยนะครับเนาะเบอร์โทรพี่อะทิ้งไว้เลยเผื่อท่านอื่นน่ะเขาได้ inbox ไปหาพี่ add เพื่อนพี่นะครับ แล้วจะได้โทรถามพี่ว่า เสียแต่ค่าเดินทางนะครับเนาะทีนี้ผมจะมาบอกให้นะครับเนาะพี่พูดเนี่ยพี่ต้องพูดให้หมดนะครับ ต้องพูดให้หมดนะครับ ถ้าพี่ทำได้เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นแชร์ข้อมูลแชร์ประสบการณ์กัน แต่ว่าพี่เสียแต่ค่าเดินทางเนี่ยอันนี้นะครับ ผมบอกไว้เลยว่าไม่จริงนะครับเนาะพี่ต้องพูดให้หมด เวลาพี่ทำเอกสารมาเนี่ยนะครับใบโสดเนี่ยจากประเทศพม่าเนี่ยนะครับ ค่าเอกสารเนี่ยนะครับ ค่าตรานิติกรนะครับ อันนี้พี่ก็ต้องเสียนะครับ เข้าสถานทูตไทยนะครับ ค่าเรียกค่าแปลจากภาษาพม่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ อันนี้พี่ก็ต้องเสียตังค์นะครับเนาะค่าตรา รับรองนิติกรนะครับเนาะที่สถานทูตไทยพี่ก็ต้องเสียตังค์นะครับ เนาะ อ่ะพอเอกสารมาถึงฝั่งไทย นะครับใบส่งถึงฝั่งไทย จากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยมาเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับใบสดตัวเนี้ย พี่ก็ต้องเสียตังค์นะครับ ในการแปลเอกสารนะครับเนาะขนาดผมเก่งอังกฤษผมยังแปลไม่ได้เลยครับ ผมต้องมีทีมแปลนะครับ ต้องแปลโดยทนายความ จะต้องแปลเอกสารนะครับเนาะแล้วก็ตรานิติกรก็ต้องมารับรองอีกนะครับ เนาะทุกอย่างเนี่ยทุกขั้นตอนทุกกระบวนการเนี่ยเสียตังค์หมดครับ เสียค่าใช้จ่ายหมดเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เวลาพี่กลับบ้านไปเนี่ย พี่อย่าลืมคิดด้วยนะครับ ว่าพี่ทำงานวันละเท่าไหร่เนาะ พี่คิดต้นทุนตรงนั้นไปด้วย ทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับเนาะอยากให้เข้าใจนะครับเนาะแล้วก็อีกอย่างถ้าพี่ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยก็ยิ่งดีนะครับเผื่อท่านอื่นเขาได้สนใจได้โทรหาพี่นะครับ แล้วก็รบกวนคุยกับคนอื่นเขาด้วยนะครับเนาะเขาจะได้รู้เนาะอ่ะก็คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมก็กดหัวใจกดไลค์กดติดตามกด